สามสิบวันสามสิบเคสประทับใจค่ะ วันนี้พี่ลักษณ์ขอแชร์เคสที่ห้าและเคสที่หกไปพร้อมๆกันเลย เพราะมันเกิดขึ้นพร้อมกัน เพราะว่าวันนี้เองค่ะ พี่ลักษณ์ก็ได้สอนลูกศิษย์เสร็จไปคนนึงเป็นลูกศิษย์ Seven Day Exclusive ซึ่งเป็นคนที่เรียนหรือจบมาไม่ตรงสาย เป็นสายเกี่ยวกับด้านที่ไม่ได้มี knowledge เรื่องของบริหารเลย เข้ามาศาสตร์อื่นล้วนๆ เป็นศาสตร์ศิลป์ล้วนๆอ่ะเป็นศาสตร์ด้านศิลป์ล้วนๆ ประเด็นก็คือว่าน้องเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากๆทุกคน แล้วเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตและซีเรียสกับชีวิตมาก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอปัญหาที่เขามีคือเขากังวลเขา set standard ตัวเองไว้สูง เขาพร้อมที่จะใช้ไม้เฆี่ยนตีตัวเองตลอดเวลา มันทำให้เวลาเขาจะต้องไปสัมภาษณ์หรือเวลาต้องพูดอะไรนะเขาคิดเยอะ พอคิดเยอะเกิดความกังวล พอกังวลปุ๊บ สิ่งที่พูดพูดติดติดขัดขัดแล้วมันทำให้การสื่อสารไม่ลื่นไหลไม่ชัดเจนและมันไม่สามารถสื่อสารออกให้คนที่ฟังรู้เรื่องเป็น story ได้ เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าศาสตร์ของ story สำคัญมากนะ storytelling ใครที่เรียนรู้มันเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตทั้งงานขายการเจรจาต่อรองการสัมภาษณ์งานอะไรทุกอย่าง เพราะฉะนั้นพอเขาได้มาเรียนรู้เรื่องนี้นะจบคลาสไปวันนี้พี่ลักษณ์ยังบอกเขานะว่า นั่นคือสิ่งที่เรามีปัญหาเราชอบเฆี่ยนตัวเอง เพราะฉะนั้นวิธีการคือวันนี้เราต้องฝึกให้อภัยและรักตัวเองบ้างนะคือยังไงบ้างพี่ลักษณ์พี่ลักษณ์บอกเขาว่าเลิกกังวลกับอนาคตที่มาไม่ถึงได้ไม่ได้ไม่เป็นไรทำดีไม่ดีไม่เป็นไรทำให้ดีที่สุดในจุดที่ยืนก็พอคิดถึงแต่ปัจจุบันอดีตให้อภัยตัวเองซะอย่าเฆี่ยนตีตัวเองในทุกวันทุกวันทุกวันเพราะถ้าเราเฆี่ยนตีแปลว่าเราต่ำกว่า standard เสมอ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรามีน้ำเสียมากจนเกินไป แล้วเราจะเห็นตัวเองต่ำกว่าค่า mean ตลอดเวลาแบบนี้ไม่เอานะนี่คือเรื่อง mindset หลายคนมาเรียนกับพี่ลักษณ์ชอบในเรื่อง mindset ต่อคลาสพี่ลักษณ์สองครั้งสามครั้งมันคือเรื่องนี้นะพี่ลักษณ์ไม่ได้สอนแค่ knowledge know how แต่พี่ลักษณ์สอนไอตัว mindset ที่ใช้กับชีวิตจริงให้เราด้วย ซึ่งหลังจากที่พี่ลักษณ์ feedback เขาก้าวกระโดดขึ้นมาทันทีอ่ะเขาเปลี่ยนจากการติดติดขัดขัดพอ flow เริ่มลื่นไหลปรากฏว่าไหวพริบดีขึ้น พูดได้ดีขึ้นจนมันเห็นได้เลยทุกคน เพราะฉะนั้นบางครั้งน้องๆหลายคนติดปัญหาอะไรบางอย่าง ปัญหาทุกคนมีไม่เหมือนกันนะ บางคนปัญหาเล่าเรื่องมะนาวไม่มีน้ำเล่าเรื่องตกสะพานพูดไม่ได้เล่าไม่ได้เล่าไม่เป็นไอ้พวกเนี้ยมันคือ skill ทุกคนมันคือ skill ทุกคนมีภาวะผู้นำในตัวหมด แต่ถ่ายทอดได้ไหมคืออีกเรื่องหนึ่งการถ่ายทอดที่ดีจะทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้จากการฝึกฝนคลาสพี่ลักษณ์ออกแบบให้เรา Active Real Time และนี่คือที่มาของน้องอีกคนหนึ่งคนที่หกนี่คนที่ห้านะ คนที่ห้าประทับใจตรงที่ปัญหาเขาเยอะมาก แต่เขาตัดสินใจ all in มาเพื่อแก้ปัญหาของตัวเอง วิวชัดเจนมากๆ และถึงแม้จบคลาส seven day ไปนี่คืออาการหนักนะ แล้วพี่ลักษณ์บอกเขาว่าเราดีขึ้นมาก แต่เรายังต้องพัฒนาต่อพี่ลักษณ์เป็นคนตรงๆนะ บอกว่าต้องพัฒนาก็ต้องพัฒนานะ เพราะฉะนั้นใครที่มากับพี่ลักษณ์คุณจะไม่ได้เจอการอู่กับพี่ลักษณ์แน่นอน เพราะพี่ลักษณ์สอนตรงๆ จากสิ่งที่เราเป็น แล้วพี่ลักษณ์เกลาให้เราเลยทันทีจากสิ่งที่เราพูด เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากที่จะมาเรียนรู้เอาตัวอยู่ในโอกาสอ่ะนี่คือเคสที่ห้าเคสที่หกเป็นเคสของน้องที่เพิ่งจะเข้าได้เข้าเรียนน่าจะประมาณไม่ถึงสามเดือนนะ ซึ่งเป็นคนที่มี leadership เต็มตัวมากอ่ะเป็นประธานเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำเยอะมาก เขาไป Management Trainee ของ ยู เอ็ม ซี เมื่อต้นปีและปรากฏว่าตกมา question กับตัวเองค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น คิดว่าเราโอเคแล้วนะ แต่ทำไมเราถึงตก เขารู้ว่าเขาต้องพลาดบางอย่าง เลยตัดสินใจมาอยู่ในคลาสเรียน five Day Enrichment กับพี่ลักษณ์สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอวันแรกเจอพี่ลักษณ์พี่ลักษณ์ให้เขาแนะนำตัว ทุกคนที่เรียนกับพี่ลักษณ์จะได้ทำสิ่งนี้เสมอ พูดสี่คำถามวันแรกเราจะได้ทำเสมอ เจอกันปุ๊บพี่ลักษณ์จะบอกเลย ให้เราแนะนำตัวโดยมีสี่เรื่องนี้ บาบาบา พอเขาพูดปุ๊บพี่ลักษณ์ feedback กลับไปทันทีเลยว่า อืม ถ้าเราไป Management Trainee คำถามแรกที่เราจะโดนถามคือเรื่องนี้ พี่ลักษณ์พูดปุ๊บ น้องบอกถึงบางอ้อพี่ลักษณ์ รู้ไหมว่าหนูไป ยู เอ็ม ซี เขาถามเรื่องนี้หนูเลยอะเรื่องแรกเลยอะ แล้วสิ่งที่พี่หนู feedback ว่าพี่ลักษณ์ feedback หนูว่าเป็นจุดบอดอะนั่นคือสิ่งที่ทำให้หนูตก มันคือเจอมันเดจาวูอะน้องเขาเดจาวูกับพี่ลักษณ์ตั้งแต่ครั้งแรกคลิกเลยเพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าการดูคนจริงๆมันดูแป๊บเดียวปาดตาเดียวมันรู้ได้เลย เช่นเดียวกัน เวลากรรมการคัด Management Trainee พี่ลักษณ์ถึงบอกว่าเราแค่ต้องรู้เทคนิคนะ ว่ากรรมการกำลังมองหาและตามหาอะไรถ้าเรารู้ มันจะเป็นเรื่องง่ายที่จะส่งมอบ เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ deliver ก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่อยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่ไป deliver กะเพราเป็ดกะเพราไก่หรือส้มตำมันไม่ตรงโอเคไหมเพราะฉะนั้นเหตุผลที่คุณตกไม่ใช่คุณไม่เก่ง เหตุผลที่คุณตก Management Trainee เป็นเพราะคุณไม่รู้วิธีการส่งมอบ นี่คือสาเหตุที่ทำไมน้องๆ จบต่างประเทศนะคะพี่ลักษณ์มีน้องจบต่างประเทศเยอะมากนะ จบอินเตอร์ก็เยอะจบไทยมีบ้าง ส่วนใหญ่คนที่เรียนจบประเทศในไทยเนี่ยเขาจะชอบเรียนคอร์สเรียนออนไลน์ซึ่งจริงนะพี่ลักษณ์ไม่แนะนำพี่ลักษณ์แนะนำให้คุณมาเรียนสอนสด ใครที่จบในไทยไทยจ๋าเนี่ยไม่มีอินเตอร์ก็ไม่เป็นไรมันเข้า เอ็ม ที ได้อยู่แล้วนะ ถ้าเราเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เราไป เอ็ม ที ได้ทุกโครงการ แต่วันนี้คุณต้องเลือก สิ่งที่ต่างกันระหว่างน้องที่จบต่างประเทศกับจบไทยคือ คนที่จบจากต่างประเทศเขาจะกล้าตัดสินใจเลือก all in ชีวิต ทุกคนมาด้วยแบบนี้หมดเลยถามพี่ลักษณ์คือไม่ถึงคำนะเขาสมัครเลย ถามสมัครเลยถามสมัครเลย เหตุผลเป็นเพราะว่าคือคนเหล่านี้มีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้วประมาณหนึ่งเขาต้องการรู้แค่เทคนิค เพราะฉะนั้นเขาไม่กังขาเขาไม่สงสัยในความสามารถตัวเอง คนที่กังขาคือ เขาคิดว่าถ้าฉันเรียนแล้ว ฉันจะเข้าได้เหรอ เขากังขาแบบนี้เขาเลยไม่กล้าตัดสินใจเรียน แต่รู้ไหมว่านักเรียนน้องพี่รักนะที่เขา success รวมไปถึงคนที่จบต่างประเทศคนจบอินเตอร์ส่วนใหญ่เขาจะตัดสินใจแบบนี้ว่า ต่อให้เรียนจบแล้ว ได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่เขาจะเอา skill นี้ไปนำใช้ เขาเป็นคนที่นำทางชีวิตตัวเอง มันไม่เกี่ยวกับพี่รักนะนะ พี่รักเป็นแค่คนไขกุญแจ ประตูสู่โอกาสนี้เปิดปึ้ง นี่คือประตูโดเรมอน เรากำลังจะเปิดประตูไปสู่โอกาส เรางัดงัดงัดเต็มแรง มันเข้าไม่ได้ แต่อะไร แต่วันนี้น้องที่เขาตัดสินใจมาอยู่กับพี่รักคือพี่รักช่วยเหลาคมกุญแจให้หน่อย พี่รักไม่ได้เปลี่ยนอะไรในตัวเรานะ ไม่ได้เปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตเรา พี่รักแค่เหลากุญแจว่า ถ้าต้องส่งมอบให้ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ เราต้องเหลาตรงนี้นะ เหลาเสร็จเขาก็ไปไข ประตูบานไหนคุณต้องเลือกเปิดเองโอเคไหมซึ่งกุญแจเนี่ยเป็นกุญแจวิเศษเปิดได้ทุกประตูแต่คุณต้องไปไขเองปรากฏว่าก็เข้าได้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่ลักไปช่วยเราพี่ลักเป็นแค่กุ้ยเหลินนะคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือตัวพวกเราทุกคนเพราะเราต้องมาอยู่หน้างานคนที่ตัดสินใจสมัครคอร์สโดยเฉพาะคนที่จบต่างประเทศเขาถามพี่ลักคำเดียวสมัครเข้ามาเลยส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะโดยยิ่งเป็นผู้ชายมาปุ๊บคำแรกพี่ลักขอสมัครคลาสผู้ชายทุกคนแทบจะทุกคนนะมาด้วยแบบนี้และส่วนใหญ่ผู้ชายเข้าได้เร็วมากนะน้องพี่ลักให้เป็นผู้ชายที่มา take private class จะบอกว่าภายในสามเดือนเขาเข้าได้แล้วบางคนหนึ่งเดือนบางคนสองเดือนบางคนโครงการใหญ่สามเดือนอ่ะก็เข้าได้ซึ่งพี่ลักจะบอกว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเขาไม่ได้กังขาหรือ question และไม่ต้องการใครมารับรองเขาด้วยเขาอยากจะเรียนอยากจะ upskill ให้เขาเก่งขึ้นหน้างานเดี๋ยวเขาไปชนเองโอเคไหมเขายินดีจะรับทุกความผิดพลาดทุกความสำเร็จด้วยตัวเองเราต้องเป็นคนแบบนี้นี่คือสาเหตุที่ทำไมน้องๆที่จบไทยไม่ค่อยมาเรียนเพราะว่าเขารู้สึกว่าเรียนไปก็ไม่รู้ว่าจะเข้าได้ไหมมันคือความเชื่อมั่นนะต่างกันคนที่เรียนอินเตอร์คนที่จบต่างประเทศพี่ลักเห็นนะพี่ลักพูดจากประสบการณ์ตรงนะเพราะพี่ลักสอนคนมานับร้อยพี่ลักจะบอกว่าน้องสองลักษณะนี้อินเตอร์กับจบต่างประเทศมีความมั่นใจที่มากแล้วแต่เขาขาดแค่เขาไม่รู้ว่าเขาต้องนำส่งยังไงพอเขารู้มันเลยไขได้ง่ายเช่นเดียวกันคลาสคนที่หกนี้ก็เหมือนกันค่ะน้องเขาจบอินเตอร์มาซึ่งพี่ลักจะบอกว่าเขาตัดสินใจมาเรียนด้วยความที่ติดคิดว่าตัวเองติดอะไรเนี่ยทำไมไปแล้วพลาดทั้งที่คิดว่าตัวเองเก่งแล้วพอมาเรียนคลิกเลยแกลกเลยบอกครูพี่ลักคือถ้าไม่มาเรียนนี่คือเสียใจมากนะเขาบอกเขายินดีมากๆกับการที่ต้องจ่ายเงินเพื่อเรียนรู้ครั้งนี้แล้วเขาเก่งขึ้นมากอ่ะเพราะฉะนั้นยิ่งคนเก่งติดปีกคุณจะไขประตูได้ในทุกบานโอเคไหมเพราะฉะนั้นแค่บานไหนมันเหมาะกับคุณต้องไปลองลงสนามแล้วลับคมดู upskill ตัวเองให้พร้อมใครที่จะ all in กับ Management Trainee ช่วงปลายปีซึ่งมีนับสิบโครงการตอนนี้ที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่พี่ลักษณ์จะบอกเลยว่าถ้าเรียน five Day Enrichment ตอนนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนมี Special Price เรียน five Day เรียนสอนสด ห้า วันวันละ สอง ชั่วโมง book เวลาได้เอง ตารางพี่ลักษณ์ไทยแล้ว เดือนกันยายนตารางพี่ลักษณ์จริงๆเต็มแล้วนะ เดือนกันยายนจริงๆตารางเต็มแล้วที่เหลือตอนนี้เป็นตารางสำรองที่พี่ลักษณ์ปลีกไว้วันละสองคลาสคือทุกวันนี้พี่ลักษณ์สอน แปดถึงสิบ ชั่วโมงอ่ะอย่างนี้อยู่แล้วนะซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าหลังหรือ channel อื่นพี่ลักษณ์บอกเลยว่าถ้าเราตัดสินใจได้ที่จะ all in และเป็นคนที่รับผิดชอบกับชีวิตตัวเองนะมันไม่เกี่ยวกับพี่ลักษณ์แล้วนะแต่เกี่ยวกับตัวพวกเราทุกคน upskill แล้วคุณหมอเนี่ยเวลาไปรักษาคนไข้หมอไม่ได้รักษาคนไข้ให้หายได้หมดนะแต่ใจความสำคัญไม่ใช่หมอใจความสำคัญคือคนไข้ไปดูแลตัวเองยังไงหลังจากเรียนจบแล้วคนไข้ไปดูแลตัวเองไงหลังจากที่คุณหมอให้คำแนะนำแล้วเหมือนกัน เวลาเรียนตรีเรียนโทค่ะ อาจารย์สอนเหมือนกันห้องเดียวกัน บางคนติด F บางคนเรียนไม่จบ แต่ทำไมบางคนถึงได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้เรื่องนี้ ถ้ารู้ตัดสินใจได้แล้วว่า จะทำยังไงดีกับชีวิต จะใช้ไปตามแรงกรรม เป็น first jobber ทั่วไป หรือจะใช้แบบมีเป้าหมาย คือจะเข้า MT เพื่อเอาประสบการณ์ที่ไปทำงานกับผู้บริหารระดับสูง จะเป็น management level ให้ได้ใน day ใด day หนึ่งหรือจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัว ไอ้พวกเหล่านี้มันอยู่ใน management trainee เราต้องไปเข้าให้ได้ก่อนโอเคไหมเพราะฉะนั้นปรึกษาเข้ามาได้ฟรีสมัครคลาสเรียนได้ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ